สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ แชร์เทคนิคดีๆ ที่นี่ทุกวันค่ะสำหรับวันนี้มีเทคนิคการทำปกคลิปด้วยการตัดรูปคนตัด background ออกทำแบบนี้ง่ายที่สุดสวยที่สุดค่ะ นั่นก็คือแนะนำสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ ถ้าใครชอบเอารูปตัวเองไปทำหน้าปก วิธีการตัด background ออกที่ง่ายที่สุดก็คือ การถ่ายรูปตัวคนในฉากหลังที่เป็นสีล้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีล้วนสีอะไรก็ได้นะคะ ขอเพียงให้ตัดกับเสื้อผ้าและสีผิวของเราเท่านั้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นอัลบั้มสำหรับสาวๆแนะนำให้แต่งหน้าทำผมสวยๆเข้ากับคอนเซปต์คอนเทนต์ของช่อง เราถ่ายรูปไว้เก็บไว้เป็นอัลบั้มสำหรับทำหน้าปก YouTube ค่ะ แล้วเราก็จะมีรูปสวยๆพร้อมสำหรับทำหน้าปก วันนี้พาทำหน้าปกโดยการตัด background ออกจากตัวคนวิธีที่ง่ายที่สุดและสวยที่สุดในโปรแกรม PicsArt ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีโปรแกรม PicsArt มาก่อน ให้ทำการโหลดโปรแกรม PicsArt นะคะ แล้วลงทะเบียนด้วย Facebook เป็นวิธีการลงทะเบียนที่ง่ายที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เผื่อว่าบางคนอยากจะทดลองใช้โปรแกรมฟรี 7 วัน ให้เลือกการกดใช้ฟรี 7 วัน แต่ต้องเช็คระยะเวลาให้แน่นอนสำหรับ iPhone ให้เช็คที่ ID Number ของ iPhone และ iPad นะคะ ส่วน Android ก็เช็คในเรื่องของการสมัครสมาชิกเพื่อจ่ายค่าสมาชิก จะต้องเลือกเป็นใช้ฟรี 7 วันเท่านั้น ไม่งั้นเราจะเสียเงินนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าไปสู่โปรแกรมด้วยการกดเครื่องหมายบวกด้านล่างสีม่วงค่ะ วันนี้จะพาทำปกคลิปฉากวิวธรรมชาติ ให้เรากดเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วเลือกภาพถ่ายฟรีค่ะ พอเราเลือกภาพถ่ายฟรีนะคะ ระบบจะเข้ามาสู่รูปภาพที่เราสามารถเอาไปทำเป็นปกหลังของ YouTube ได้ค่ะ ให้เราเลือกแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราหาไม่เจอให้กดตรงคำว่ารูปถ่ายฟรี แล้วพิมพ์ในช่องค้นหานะคะ ถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเราจะเจอรูปภาพที่เยอะขึ้น แต่พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกฉากวิวธรรมชาติที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้นะคะวันพาทำรูปแรกคือคำว่า sunset แสงของพระอาทิตย์ตกดินค่ะ มันจะมีรูปขึ้นมาเยอะมาก รูปที่เราสามารถใช้ได้ฟรี จะเป็นรูปที่ไม่มีมงกุฎข้างในรูปนะคะ ส่วนรูปที่มีมงกุฎข้างในรูปนั่นหมายถึงสมาชิกเท่านั้นถึงจะใช้ได้ เรากดรูปเลือกรูปพระอาทิตย์ตกดินอันนี้ค่ะ แล้วกดกากบาทโฆษณาออกนะคะ แล้วเลือกเครื่องมือตัดรูปให้เป็นไซส์หน้าปก YouTube เลือกคำว่า YouTube ได้เลยค่ะ ไซส์จะถูกตัดเป็นหน้าปก YouTube อัตโนมัติ เสร็จแล้วกดนำไปใช้นะคะ ให้เราจัดวางตำแหน่งรูปภาพตามความต้องการ และเลือกเอฟเฟกต์เพื่อปรับสีของรูปที่เราเลือกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดนำไปใช้ สีก็จะมีความแจ่มชัดขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกรูปที่เราทำเป็นอัลบั้มไว้ อัลบั้มที่เราจัดทำรูปต้องถ่ายฉากหลังที่เป็นสีเดียวหรือสีล้วนๆ หรือสีกลมกลืนแบบที่ไม่มีอุปกรณ์ด้านหลังนะคะ เลือกมา1รูปค่ะ แล้วกดคำว่าเพิ่ม รูปนี้คือรูปที่เราเลือกไว้นะคะ กดยางลบด้านบน แล้วเลือกคำว่าบุคคลด้านล่างค่ะ รูปจะถูกตัด background ออกไปอัตโนมัติ แล้วจะเป็นการตัดบุคคลที่สวยมาก แล้วก็เนียนมากๆ ง่ายที่สุดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าเงาด้านล่างนะคะ ก็จะมีเงาที่ตัวคนขึ้นมาอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดตัว T ค่ะ พิมพ์ข้อความที่เราจะทำหน้าปกนะคะ เลือกตัว T คำว่าข้อความด้านล่างจากเมนูด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้เราเลือกสัญลักษณ์การจัดวางค่ะ เลือกไปติดขอบซ้ายมือตามลูกศรนะคะ ข้อความก็จะติดเริ่มต้นจากขอบซ้ายมือค่ะ ถ้าเราไม่เลือกแบบนี้นะคะ ข้อความจะถูกจัดกึ่งกลางอัตโนมัติค่ะ แล้วดูเมนูคำสั่งด้านล่างนะคะ เลือกตัวสุดท้ายเลยที่เป็นเส้นตารางเส้นขีดขีดคือการปรับความห่างของแต่ละบรรทัด เราเลือกกดเงานะคะ เลือกตัว T เพื่อใส่ขอบตัวหนังสือ ส่วนสีนั้นสามารถเลือกได้จากเมนูด้านล่างเลยนะคะ เครื่องมือคำสั่งใน PicsArt จะเป็นภาษาไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นลองใช้และลองเล่นดูค่ะ ใครคิดว่าคลิปนี้ไปเร็ว ก็หยุดคลิปในเรื่องของเครื่องมือตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็ดูให้แน่นอน แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ นี่ก็คือการใส่สีตัวหนังสือแล้วก็ใส่สีขอบเส้นค่ะ เสร็จแล้วกดตัว T อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความถัดไปค่ะ เราก็เติมข้อความ ถ้าเราพิมพ์ครั้งเดียว ข้อความที่เราจะใส่จะเป็นสีเดียวกัน ถ้าเราต้องการข้อความแต่ละข้อความเป็นคนละสี เราต้องพิมพ์ทีละบรรทัดแบบนี้นะคะ พิมพ์คำว่าก้าวแรก เสร็จแล้วเลือกสีค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกตัว T ที่เป็นขอบเส้นร่างนะคะ เพื่อที่จะเติมขอบตัวหนังสือ และกดตัว T อีกข้อความอีกครั้ง เพื่อพิมพ์ตัวหนังสือบรรทัดที่ 2 ค่ะ เราก็จะสามารถจัดวางขนาดตัวหนังสือ และไซส์และสีที่ต่างกันได้ ถ้าเราพิมพ์คนละบรรทัดหรือครั้งละบรรทัดนะคะ ส่วนสีก็เลือกเป็นสีที่ตัดกับสีฉากหลัง ดีที่สุดเห็นชัดที่สุด ต้องดูที่สี background ข้างหลังเป็นหลัก แล้วก็ลองปรับสีตัวหนังสือดูค่ะ เราก็มาพิมพ์ตัวที่ 3 นะคะ มันพื้นที่มันเหลือเยอะไปนะคะ อันนี้พิมพ์มาเป็นบรรทัดเว้นบรรทัด เดี๋ยวเราไปแก้ไขค่ะ เอาคำว่าเมียฝรั่งติดกันนะคะ แล้วก็ขยายกรอบนะคะ แล้วก็จัดวางค่ะ เนี่ยนะคะ ก็คือการจัดวาง ถ้าเราพิมพ์ทีละบรรทัดตัวหนังสือของเราจะปรับขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันได้ แล้วก็จะใส่สีแตกต่างกันได้ด้วยค่ะ เราก็เลือกสีเพิ่มเติมจากวงล้อสีได้นะคะ เอาสีที่มองเห็นเด่นชัดที่สุด แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าปกคลิปมันจะไปอยู่บนมือถือ คนไทยส่วนใหญ่ดู YouTube ผ่านมือถือ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือต้องชัดเจนให้มองเห็นในมือถือได้อย่างชัดเจนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าสติกเกอร์ด้านล่าง ในกรณีที่เราต้องการจะต่อเติมเอารูปมาใส่ เสร็จแล้วพิมพ์ตรงช่องค้นหา มันเป็นการเดินทางมาดามสายฝอ เพราะฉะนั้นวันพิมพ์คำว่า travel ค่ะ traveling การเดินทาง แล้วลองไปหารูปที่มันเข้ากับหน้าปกของคลิปเรานะคะ เราลองเลื่อนลงมาด้านล่าง ใช้ได้ทุกสติกเกอร์เลยค่ะ ยกเว้นอันไหนที่เป็นมงกุฎ นี่รูปนี้นะคะ ผู้หญิงถือกระเป๋าเข้ากับหน้าปกเลยค่ะ แชร์เรื่องราวเมียฝรั่งสาวสายฝอก้าวแรกสู่มาดามเมียฝรั่ง ตอนนี้คือกำลังเป็นเรื่องฮิตที่สาวสายฝอเล่าประวัติชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราแคปหน้าจอ แล้วก็ตัดออกมาเป็นไซส์หน้าปก YouTube ตามกรอบที่เราเลือกไว้ตอนแรก ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ แนะนำให้ทำการแคปหน้าจอแล้วตัดเอาค่ะ เพราะบางทีเรากดบันทึกไม่ได้ ถ้าคนที่ไม่ชอบใช้รูปตัวเอง เราก็หารูปสติกเกอร์ เลือกคำว่าสติกเกอร์ แล้วเลือกรูปที่เราจะเอามาทำหน้าปกก็ได้นะคะ ทีนี้เรากด layer แผ่นกระดาษ 2 ใบด้านบนเพื่อปรับรูปนี้ไปอยู่ด้านล่างสุด แล้วเหลือพื้นที่ว่างๆด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราลองปรับตัวหนังสือจัดวางตัวหนังสือดูค่ะ เอามาวางแล้วจะบังคนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไม่เอามาวางดีกว่าค่ะ มันมีพื้นที่ใหญ่มาก เรากดเลือกคำว่าสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราไปเลือกสติกเกอร์ที่เกี่ยวข้องค่ะ ลองดูค่ะ ตอนนี้คือไม่ได้วางแผนมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเลือกพร้อมกันจะเอารูปไหนดีนะคะ เอารูปนี้แล้วกันค่ะ บ่งบอกถึงการเดินทางค่ะ มีทั้งรถทั้งเรือทั้งเครื่องบินนะคะ แล้วก็ด้านขวามือยังว่าง เราก็กดไปที่สติกเกอร์ตัวเดิม คำว่า traveling ยังอยู่ หาสติกเกอร์ที่เกี่ยวกับการเดินทางดูค่ะ นี่เอารูปรถคันนี้นะคะ อยากได้อะไรคือเลือกสติกเกอร์ มันจะเป็นรูปที่เป็นสติกเกอร์เอามาแปะไว้บนหน้าปก YouTube แบบนี้ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็แคปหน้าจอแล้วตัดเป็นไซส์หน้าปก YouTube เราก็มีปก YouTube สวยๆแล้วจ้า ในกรณีที่เราอยากเปลี่ยน background นะคะ เราก็เลือกคำว่าเพิ่มรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปถ่ายฟรีนะคะ แล้วก็มาดูค่ะคำว่า traveling ตัวเดิมเนี่ยนะคะ ว่ามันจะมีรูปอะไรบ้าง การเดินทางมันหมายถึงท้องฟ้าเครื่องบิน เราลองเลือกรูปเครื่องบินนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วรูปของเรานะคะ จะไม่ใช่ไซส์หน้าปก YouTube ให้เราขยายรูปค่ะ แล้วเราจะเห็นกรอบข้างในนะคะ กรอบข้างในคือไซส์หน้าปก YouTube ค่ะ เสร็จแล้วเลือกกระดาษ 2 ใบด้านบนตรงเมนูด้านบนตรงกลาง เราเลือกกดเลื่อนลงเลื่อนลงไปไว้ด้านล่าง รูปเรานะคะที่เราแต่งเมื่อกี้ ก็จะเป็นรูปที่มีหน้าปกเป็นวิวท้องฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้หน้าปก 2 สี 2 สไตล์แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ตัดเท่าไซส์กรอบข้างในค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้หน้าปก YouTube ที่เป็นวิวธรรมชาติ อยากได้รูปอะไรให้เราเลือกรูปถ่ายฟรีแล้วพิมพ์ค้นหาได้เลยค่ะ แบบที่ 2 จะพาทำแบบนี้หน้าปกที่ใช้วันนี้เลยนะคะ เป็นวิวธรรมชาติแล้วก็การตัดรูปแบบนี้ ก่อนที่เราจะดูวิธีการทำนะคะ จะบอกทริปและเทคนิคในการทำปกแบบนี้อีกครั้ง ให้เราเลือกรูปถ่ายฟรี อยากได้รูปอะไรเลือกรูปนั้น เสร็จแล้วนะคะ เราต้องเลือกคำว่าเครื่องมือตัวนี้ค่ะ แล้วเลือกคำว่าตัดรูปเพื่อที่จะเลือกไซส์เป็นหน้าปก YouTube ก่อนเสมอ แล้วเรานะคะยังสามารถเลื่อนวางนิ้ว 2 นิ้วบนมือถือนะคะ แล้วก็ขยายรูปในตำแหน่งที่เราต้องการ เราอยากให้กรอบ YouTube มันอยู่ในตำแหน่งไหน เรากดมือนิ้ว 2 นิ้วนะคะ ที่หน้าจอแล้วก็ขยายได้ เสร็จแล้วกดคำว่านำไปใช้ รูปก็จะถูกตัดเป็นไซส์หน้าปก YouTube ค่ะ นี่คือเทคนิคง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูของจริงพร้อมๆกันเลยนะคะ พอเราได้รูปเสร็จแล้วให้เราเลือกตัดรูป เลือกไซส์หน้าปก YouTube ค่ะ จากเมนูคำสั่งด้านล่างนะคะ เป็นตัวสุดท้ายที่พิมพ์คำว่า YouTube เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรากดรูปของเราจะถูกตัดเป็นไซส์หน้าปก YouTube อัตโนมัติ เราสามารถจัดวางตำแหน่งรูปแล้วก็วางนิ้ว 2 นิ้วขยายรูปให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้กดคำว่านำไปใช้ขวามือด้านบน รูปจะถูกตัดเป็นไซส์หน้าปก YouTube เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มรูปภาพค่ะ เลือกอัลบั้มที่เราถ่ายรูปเอาไว้สำหรับทำหน้าปกนะคะ อย่าลืมนะคะ รูปต้องเป็นฉากหลังสีล้วน สีอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มนะคะ พอเราได้รูปมาอยู่ที่หน้าจอ หน้าปก YouTube กดสัญลักษณ์ยางลบด้านบนค่ะ แล้วกดคำว่าบุคคลด้านล่าง เป็นการลบให้เหลือแต่ตัวคนนะคะ ระบบก็จะทำการเอาฉากหลังออกอัตโนมัติแบบนี้เลยจ้า คลิกที่รูปคนแล้วก็ขยาย วิธีการขยายรูปง่ายมาก วางนิ้ว 2 นิ้วที่เราถนัด กางออกคือขยาย เอาหุบเข้าคือเล็กลงนะคะ เราเลือกเงาค่ะ นี่คือหน้าปกที่จะใช้วันนี้เลยนะคะ ดูเมนูคำสั่งจากด้านล่าง เลือก T ตัว T ข้อความค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ พอได้ข้อความที่เราต้องการเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกขวามือด้านบนค่ะ ข้อความก็จะมาอยู่ในปก นี่คือปก YouTube ที่จะใช้สำหรับวันนี้ ดูเมนูคำสั่งเกี่ยวกับตัวหนังสือด้านล่างเมื่อเราคลิกให้ตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์จุดๆรอบตัวหนังสือนะคะ เราก็เลือกสีเลือกขอบ ตัวหนังสือที่เราต้องการค่ะ ซึ่งสีและขอบตรงนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของ background นะคะ ว่าเราจะเลือกใช้สีอะไร หลักการก็คือให้สีเข้มและชัดเจนไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูเมนูคำสั่งกดตัว T ข้อความเพิ่มข้อความที่ 2 ค่ะ จะทำวิธีตัดรูปคนใส่ปกนะคะ ส่วนคำว่า YouTube เดี๋ยวเราไปกดคำว่าสติกเกอร์จากเมนูคำสั่งด้านล่างนะคะ แล้วเราไปเอารูป YouTube ค่ะ พิมพ์ค้นหาว่า YouTube ค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เป็นสัญลักษณ์ YouTube ที่เราต้องการ เสร็จแล้วเลือกกดใส่เงา แล้วก็ใส่ขอบค่ะ เพื่อให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วกดตัว T ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิมพ์บรรทัดต่อไปค่ะ เมนูคำสั่งต่างๆ คือจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือไซส์ นี่คือหน้าปก YouTube ที่จะใช้จริง และการปรับวิวธรรมชาติ กดตัว T เพื่อพิมพ์ข้อความที่ 3 ค่ะ ปกแบบนี้ทำง่ายที่สุดค่ะ แล้วเราสามารถเลือกรูปวิวธรรมชาติที่อยู่ในเมนูรูปถ่ายฟรี ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนรูปไหนที่ใช้ไม่ได้ เขาจะมีการล็อกมงกุฎสีเทาเอาไว้ นั่นคือสำหรับคนที่จ่ายค่าสมัครสมาชิก ดูเมนูคำสั่งตัวหนังสือด้านล่างนะคะ ที่เป็นตัว T แล้วมีกรอบสี่เหลี่ยมสีขาว นั่นคือการใส่ขอบกรอบของตัวหนังสือแต่ละข้อความค่ะ เราก็สามารถเลือกสีได้ตามความต้องการนะคะ แล้วก็ดูการจัดวางสีให้มันเข้ากับหน้าปกค่ะว่ามันเด่นชัดไหม เสร็จแล้วเราแคปหน้าจอแล้วก็เลือกตัดรูปเป็นหน้าปก YouTube เท่านี้เองค่ะ เทคนิคง่ายๆ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ ปกคลิปที่ใส่วิวธรรมชาติและรูปคนที่ตัดง่ายที่สุดและสวยที่สุดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แชร์ทุกเทคนิคสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ที่นี่ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมดูคลิปเกี่ยวกับการทำปก YouTube ด้วยโปรแกรม PicsArt ง่ายๆที่นี่ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ